นี่ เอาแล้วครับโบ๊ทโดนแล้วครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่สวยสวย คนรีบวิ่งไปดิ
โอ้กิโลกิโลเยอะมากหมดละเอาเลยเอาเลย
ไปเลยปล่อย
เอาเลยติดแล้ว
ในที่สุดก็ได้เยอะครับ โอ้ เอามา สีสวยมาก
โอ้
โอ้ย สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีโอกาส ออกมาตกปลาเท้านะครับผมเป็นความใฝ่ฝันของผมมาตั้งหลายปีนะครับแต่ไม่มีโอกาสนะผมมาออสเตรเลียประมาณ9 ปีครับ แต่ยังไม่มีโอกาสนะแต่วันนี้ผม มีโอกาส ตกปลาเท้านะครับซึ่งไม่เคยเห็นตัวเป็นๆมาก่อนนะครับผมเป็นทริปที่ ตื่นเต้นมากสำหรับผมนะสำหรับวันนี้นะผมมากับพี่ๆน้าๆหลายๆคนนะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังนอนอยู่ใน รถนะครับ เป็นลำธารอยู่ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวพี่
อาหารเช้าอาหารเช้าครับผม
เช้าเนี่ย ตายดีเลยอร่อยเนาะ คนก่อนเดี๋ยว เอาใจ
เช้านะครับผมตื่นแน่
ดีครับ เดินขึ้นเดี๋ยวเดินแถวนี้เดิน
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับผม
ไปแล้วเดินขึ้นแล้วเดี๋ยวลงมา
ตกปลาเท้าเหยื่อยางครับ ลองดูก่อนนะ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย มีใครบ้างเนี่ย จานจืดของเรา น้ำโบ๊ทผู้พามาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ลองดู
ขอบคุณมากเลยพามาด้วยนะ
เหม็นควัน จะดับน้ำก่อนนี่ไง
ก็พี่ยูนะครับพี่ยูครับกล้องเลย
ดับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อาจารย์ยูครับวันนี้ต้องมาเรียนรู้วิชาตกปลาเท้ากับอาจารย์ยูครับ
โดนแน่นอนครับ
แล้วก็
ไม่โดนไม้ก็โดนตอ
พี่เซียนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> เพิ่งเจอเต่าครั้งแรก
วันนี้ โดนหินนะ
ครับ
บักเขาให้เรียบร้อย
อยาก มีประสบการณ์นะครับผมมานี่ 8-9 ปียังไม่มีโอกาสเลยนะครับผม ไป
ไปกับยูก็ได้ไปก่อนไปเดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนไป
ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วครับ จะเดินทางลุ้นไปด้วยกันผม จะเจอตัวไหมนะครับปลาเท้าปลาเท้า ไปแล้วครับพี่ยูไปแล้วตามไปครับ นี่นะ จะเป็นแม่น้ำน้ำไหลนะครับ คล้ายๆเหมือน ลำห้วย กับ อยู่กลางป่าสนนะครับผม นี่พี่ยูเราตกละ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะผมมีประสบการณ์นะครับ เรียนรู้จากน้า พี่ๆน้าๆเขา ได้อยู่แถวนี้หรือเปล่า น้ำไหลแบบนี้น่าจะมีตัว ลองดู จิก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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ติดหญ้า <laughs> ติดแล้วครับติดหญ้า เขาบอกว่าปลาเท้ามันเป็นปลาที่ระแวงนะผู้ชม ถ้ามันเห็นคนหรือว่า ไม่ปลอดภัยมันจะไม่งับเหยื่อนะครับ ต้องอาศัยความใจเย็นหน่อยครับ พวกเรากำลังย้ายหมายข้างหน้าครับผม หมายนี้น่ามีตัวมากแต่ก็ไม่โดนนะครับผม ไม่ง่ายเลยนะครับตกปลาเท้าเนี่ย ต้องใช้ความพยายามสูงมาก ครับเล่นไปข้างหน้าดีกว่า บอสเล่นแล้วครับบอส โหท่านผู้ชมหมายร่มรื่นมาก ดูเป็นทานน้ำไหล หมายตรงนี้สวยมากเลยครับ น่าจะมีตัวนะขอให้โดนสักตัวนะครับ หมายสวยมาก
สวยสวยสวย
โอ้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
Redfin
ฟาด
Redfin redfin
หายากนะ ใช่ ดู โอ้ย
สอง
ตัวเลขถึงแม้จะไม่ใช่
เนี่ย redfin
เรดฟินนะพี่ ดูท่านผู้ชมสวยมาก โอ้ย นะขอปลดไปกัน โอเค โอ้ยเจอตัวแล้วครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เป้าหมายของเรา
อย่างน้อยก็ได้ตัวแล้ว
อย่างน้อยก็ได้ตัวแล้วครับ นี่ Red Fin เหรอพี่ชื่อมัน
Redfin
โอ้ยปล่อยนะครับ ตัวเล็กเกินไป
ปลา redfin ตรงนี้ไปตกตรงแมนดี้แดมก็ได้
ไป เนาะ
เยอะ
เอาแล้วครับบดโดนแล้วครับ ไม่ใช่อะน่าจะใช่เท้าผมว่านะ ค่อยๆเล่นไปใจเย็นใจเย็น ค่อยเล่นไป ขอให้เป็นเท้านะครับอยากเห็นตัวเป็นๆ ใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นไป ขอ ปัดเข้ามาอัด
อัดเข้ามา จิตเบรกจิตหน้าเบรก
โอ้หมานจริงๆวันนี้โดนไปหลายตัวเลย
จิตเบรก เราถ่ายอยู่ใช่ไหม
เจ๋ง ครับถ่ายคลิปอยู่ โอ้เท้า
เออตัวแล้วตัวแล้วตัว
ค่อยอัดค่อยอัด ค่อยอัดไป
หน้าไปดีจัด
โดนข้างหน้านี่เองอ่ะ อุ้ย action สวย ขึ้นเลยครับ
ปลาเท้า
นี่
ที่เขาอยู่นี่เลยคนช้างเขาอยู่นี่
โดนคีบแน่เลยผมว่านะ
น่าจะนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
รอ ไหน
มาเข้า
เห็นไหม
ผ่านหน้าพี่วัด ติดหน้าเบรกได้แล้ว
โดนคีบหลังผมว่านะ
เออดูชื่อหลังครับ
<laughs> อุ้ยต่อเสาปะเท้า เอามาเชยชมหน่อยสิ
อย่างน้อยก็โดน
ครับ
ที่
ตัวใหญ่
โดนคีบหลัง ให้ได้เลยพี่ไหนละ โดนคีบหลังวดถอยหลังวด
ไม่น่าหลุด
โดนถอยหลังถอยหลัง
เพราะว่าดู
พี่เซียนตักมา
มันติดแน่นอยู่นี่
อุ้ย
พี่ใหญ่ไม่ลง
พลาดอีกแล้ว
เอามา
หลังฉีกเลยอะ เอาแล้วครับ บดโดนอีกแล้ว ทำไมหมาอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่นู่นคนอยู่กลางน้ำนะครับ
ไม้ดิ
ใจเย็นค่อยๆเลื่อยไปค่อยๆเยอะไป
ลงน้ำไปเลย
ลอยแล้ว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 
อย่าให้มันเข้าเห็นนะค่อยๆใจเย็น
ผมกำลังลึกนะ
โอ้โดดใหญ่เลย
สวิงเหรอ
ถอยหลังไหมถอยหลังไหมถอยหลังให้พี่เซียนดึงขึ้นหรือว่าไง
ไม่โบ๊ท
เดี๋ยวผมเบ็ด นี่ก่อน
เราพารู้จัก
โอ้โหครับ
ตั้งกล้อง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่สวยสวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สุดเบรก
ใจเย็นใจเย็น
ในที่สุด
ยอดครับผม
เอาขึ้นมาข้างบนก่อน
ทำขึ้นบนรถเดี๋ยวมันหลุด ขึ้นมาขึ้นมา
แน่นมาก
นั่นไงนั่นไงอย่าไปจับอย่างนั้น
ข้างบนนี่ข้างบนนี่ขึ้นมาอีก
โอเค
ยอดสุดยอด
เดี๋ยวน้ำร่วง
มาแล้ว
ในที่สุดครับผมแตกแล้วน้องโบ๊ทแตกแล้ว
ถ่ายรูปไหม
ดูท่านผู้ชม ตก โอ้บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้นะ น้องโบ๊ทโดนอีกแล้ว ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่ โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่เห็นไหม
ครับ ที่มันไม่ยอมไม่ยอม
ค่อยๆเล่นไปใจเย็นใจเย็น โอ้มันเริ่มเลย มาแล้วมาแล้ว หมานอยู่คนเดียว ใจเย็นได้อย่าค่อยเล่นไป โอ้ย ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สีสวยมาก ขึ้นฝั่งนี้เลย เห็นคนรีบวิ่งเลย ระวังเข้าหินนะ เห็นคนรีบวิ่งเลยกัน ถอยหลังบดถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว
ถอยหลังถอยหลัง
อุ๊ยลื่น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 
เอาขึ้นบนเอาขึ้นบนอุ้ยหลุดพอดีเห็นไหม
ไปนะยังวะ
ใจเย็นใจเย็น
มันขึ้นฝั่งแล้วล่ะ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
โอ้ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่า
โอ้โห2 แต้ม สวยมากยินดีด้วย
เชียน
แตกแล้วครับ
เต่าให้ได้แล้วเต่า
ผมยังไม่แตก แต่ผมได้ปลาอันไปยังปลาไม่ใช่เป้าหมายปลาแดงๆนะ
ขออีกรูปขออีก
โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับสีสวยมาก
แถวนี้แม่งเยอะ
โอ้สุดยอด
เลี้ยงเป้าไว้3เป้าแล้ว3มาแล้ว
เหมือนแซลมอนในน้ำทะเลนะครับแต่ว่ามันเป็นน้ำจืดอะไรนะ
ยอดถือว่าใหญ่ไหมไซส์นี้ได้อยู่ไหม
ใหญ่ถือว่าใหญ่นะ
อร่อยเลยไซส์อร่อยเลย
ไซส์นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
อ่ะผมจะทำการปิดชีพแล้วนะครับผม
ครับผมจัดการ
โอ้ โดนแล้วเหรอ
โอ้พี่ยุก็โดน
ไปเต่า
ฝั่งนู้นไปแล้วไปแล้ว ผมไม่โดนก็ถ่ายให้ พี่ๆเขานะ โอ้ย ไซส์สวยเลยพี่
เดี๋ยวครับ
ยอดสุดยอด
ตัวที่สองหลุดไปตัวนึงพ่อใหญ่ อันนี้อยู่หลังผมเนี่ย
มา สวิง
ระวังนะเพราะว่า
มันหักใช่ไหมพี่
ได้ต้องเอาไปดำน้ำลงไป เนี่ยพ่อใหญ่ต้องเอาไปจุ่มในน้ำ
เต่าได้ไหม
ได้ผมได้นะ
อุ้ยไม่ใช่มาที่ลงก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้พี่เหยียบได้
อ่ะเส้นตักแล้ว
ลงนั้นเลยเหรอ
ต่อฝั่งก็ได้โอ้ลึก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 พี่
พ่อใหญ่ใหญ่
โอ้ยเอาให้ได้เลยพี่เด้อ โอกาสหาตัวมันสุดยากมาก ดู สีสวยมาก ปลา เพิ่งเคยเห็นนะปลาเท้าตัวเป็นๆนะ
อย่าลืมถ่ายพี่ด้วยนะคนตักปลา
ครับผม คนตักปลาก็รอครับผม เดี๋ยวมันยังไม่ยอม
มาครับ
มา
ฝีมือโรเช้า โอ้ยไม่โรเช้า
โปรยูครับ
ยูรี่ครับ
โปรยูริครับตักให้ได้ไหนไหนยังไม่ยอมยังไม่ยอม เอ้
พ่อใหญ่วางไว้อุ้ยเดี๋ยว
ย
เนี่ยมันสลัดหัวนี่แหละ
ใช่ครับ เอานะเอาให้ได้นะเอานะจังหวะนี้นะ
โอ้ยเขียวจำเลยจำเลย
เอาไม่ยอมอีก เฮ้ย เอามาเออไฮไฟพี่
เยี่ยม
เจ๊กว่าบอดี้
ขอบคุณครับ
ยอด เหลือแต่ผมแล้วเนี่ย
เยี่ยมมาก
อยากว่าบอ
โอ้ยใหญ่ๆยอดจริง
ไอ้จืดมันอยู่ไหนมันไม่มากับเขามัน
โอ้ย
เดี๋ยวต้องปลดก่อนเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปสวยๆหน่อย
สวยงาม
ครับผม
พระรามแปด
โอ้อย่างนี้นี่
ได้เหยื่อปลอมด้วยโอ้โหสติง
หมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์หลุดนะโดนแย่งลึกด้วย เอา กินใกล้มากเลยพี่ ระวังนะก่อน
ไอ้ขี้ควายระวังนะเต้าขี้ควาย
โอ้ย โอ้ยไซส์ใหญ่อยู่ สวยอยู่นะ โอ้ดู
เต็มปาก
เฮ้ยระวัง
เอ้
เฮ้
ย
ย สองแต้มแล้วครับผม
เต็มปากเต็มปาก แน่นอนจริงๆอาจารย์
ไซส์เขากำหนดเท่าไหร่นะ25 เซนขึ้นไปเหรอ
25 เซนครับ
เอาได้แค่คนละ5 ตัว
คนละ5 ตัว
โอ้โห
หวานกับอันนี้เลยไม่เกี่ยวหัว
โอ้โดนบนตาแล้วพี่ <laughs> ไม่โดนปาก
ไม่ถูกเลย
โอ้ย
แล้วก็ต้องใช้กินเลย
เหลือแต่เราแหละ
เฮียน้ำเต็มรองเท้าเลยป่ะ
นะ สวยมาก สี ชื่อเต็มๆชื่อว่าอะไรเฮปานี่
ปลาเทราครับ Rainbow Trout
Rainbow Trout สี ออกสีชมพูด้วยนะ
อันนี้เรียก
โอ
rainbow trout
้ย ระวังเนี่ย
ที่อยู่ใช้ช็อค4 ปอนด์เหมือนกันนะครับ
กินเหยื่อแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ ที่ใช้อะไรวะ 1.5 อ๋อของไอ
ดำตื้น เหยื่อ ปลั๊ก 1.5 โอ้โหระวัง
อาโซเล่ใช่
เดี๋ยว หมายนี่ โอ้หลุดไปแล้วครับผมต่อหน้าต่อตาหลุด โอ้ย ไม่ หลุดต่อหน้าต่อตาเลยผมกล้องน่าจะจับไม่ทันน่ะ โอ้ยเอาแล้ว ทีแรกท่านผู้ชมมันไล่ตามเหยื่อผมมาผมเห็นตัวอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็ตีซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันวิ่งมากัด กัดปุ๊บสะบัดหลุดไปเลยครับผมมันน่าจะเข็ดแล้วเหรอ ไม่กลับมากินเหยื่อซ้ำนะครับ โอ้เสียดายมากเลยอยู่ข้างหน้านี่หลุดต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นผมไม่ได้กดถ่ายนะครับ โอ้เกือบสำเร็จแล้ว ไม่เป็นไรสู้ต่อไปครับผม หวังว่าจะได้ตัวนะครับวันนี้นะ โอ้เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวเกือบได้แล้ว
เกือบ
ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อข้างล่างครับผมอาจจะมีตัวก็ได้นะ ซื่อๆยังไม่ท้อ ปล่อยนะจ๊ะ ไปโนไป ไป มันตีปลาช่อนพี่เนาะ
ปลากระสูบปลาอะไรเงี้ย
ปลากระสูบปลาช่อนนะครับตามแม่น้ำนะ ได้ฟิลไปอีกแบบครับผม
เดี๋ยวจะเจอตัวใหญ่ที่มันกินปลาโคตรขาดเรือไทยเหยื่อใส่เหยื่อเม็ดแล้วหย่อนเหยื่อตกปลาหน้าดิน ตัวนี้
ใดละหอความหัก
คงไม่มีตัวหมานี่ย้ายหมาดีกว่า
ไข่นก
ไข่นกไข่นกเป็ดน้ำ
เออ นั่นมันเลย
โอ้กี่ลูกไม่รู้เยอะมาก
นะ
อยู่ในโพรงไม้เนี่ยพี่
กี่ขา
10 กว่า เดี๋ยวให้พี่ดู เยอะมาก ไข่เป็ด
นะ
นี่น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำพี่
อ่าครับ
ผมเห็นมันบินออกตรงนี้พี่ผมเห็นแม่มันอ่ะแม่มัน
อ๋อแม่ตัวใหญ่ที่พี่น้อง
ใช่ใช่แม่บินออกตรงนี้ โอ้ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากครับผม นะ เดินต่อครับผม
ตายแล้ว
วัด
ว่าแล้วไงอยู่ไม่เชื่อพี่นะ
อยู่ไหมอยู่ไหมพี่
มันแบบมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
โอ้คันแทบพุ่ง ปึ๊ก
โดนไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ของของออกใหญ่ไหม
สวิงสวิง สวิงสวิงติดปลาอยู่ เอาปลาตัวนี้ออกก่อน
บอกแล้วมันอยู่ที่มันอย่างนี้
ฮะพี่ ครับมือสวิงมือสวิง
ใหญ่ใหญ่บอกแล้วเห็นไหมมันขาดทำเลย
โอ้ย เหยื่อนี่สุดยอดจริงเหยื่อ
ไหน ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันเป็นอันนี้นะพี่
ไม่ได้เด้ออย่าให้เข้าเสานะเข้า
โอ้ เห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง้
โอ
เห็นไหม
อุ้ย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 
ตับเลยละ
ใช่ใช่ตัวที่ขาดอ่ะ
ตื่นเต้วตื่นเต้ว
มันจะเข้าตอ
เข้าทอแล้วพี่
เอ๊ะ
ไม่ได้นะพี่เอาไม่ได้นะ
นี่วางไว้วางไว้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไหนไหนสวิงสวิง
เย้แล้วมัน
ในที่สุด โอ้โห
เนี่ยตัวนี้อ่ะโบ๊ทที่มันกินของโบ๊ทเมื่อเช้าเนี่ยนี่แหละดูไว้
ไม่ใช่พี่ถ้ามันมีต้องมีเหยื่อติดปากของผมเหยื่อติดปากไปเลย
ไม่มีเหยื่อ
ต้อง
เดี๋ยว
โอ
มีอีก
จะถ่ายกับ้แขนขอถ่ายกับแขนนะครับ
ย ใส่กิโลใส่กิโล
ของผมเหยื่อติดปากไปเลย
ทีเด็ด
ยอด
โอ้
โอ้ตายตายตาย
ใหญ่มากเลยนะ
ครับ
โอ้โหเปลี่ยนแนวแป๊บเดียวโดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวถุงมือก่อน
ยอดจริง
อ๋อลีดออกจากนี้เลยใช่ไหม
ดูสีสัน
ไม่เอาลูกหมุนใส่ก่อน
Rainbow Trout โอ้โหสวยมาก
อ๋อลูกหมุนใส่ตรงนี้เลยใช่ไหม
เอา
ใช่แล้วก็ต่อจากลูกหมุน
เมื่อกี้พี่เอาอันนี้ไปไว้ไหนวะ
เนื้อสีส้มนะดูปาก
มานี่เบิร์น
อะไร
เมื่อจะถ่ายรูป
อะไร
ขอเบ็ดไง
สีสวยมาก หายแล้วไอเอาไหมมา
เดี๋ยว
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว ไอตีปุ่นก็ได้ลายไอเซียน
ใหญ่ใหญ่อยู่นะ
อู้อู้อู้ในสวิง
พี่เอาของพี่ขึ้นก่อน
เดี๋ยวผมตักให้ก็ได้มา
เฮ้ยมันจะเข้าปลา
เฮ้ยเฮีย
ฮะหลุดเหรอ
หลุด
โอ
อ้าว้
ยหลุดไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่
ขาดเลยอ่ะ
ขา
ฮะขาดเลย
ดคอเหรอ
ขาดขอขาดเลย
โอ้ย
อุ้ยเอาเลย
ได้เสียดายเอาไม่เอาไม่ไม่
พอดีเลยฮะ
โดนละโดนละเอาเลยเอาเลย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อย
เอาเลยติดแล้วนี
เออในที่สุดก็ได้เยอะครับ
่ ไปเนี่ย
โอ้ย
ครับค่อยๆค่อย
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยยืนอยู่นี่
ๆค่อยๆ
เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ
สวย
โอ้ยตัวแรก
ไม่หรอกเพราะว่านอกจากจะขาดแค่นั้นแหละเพราะว่ามันคืน
ครับ โอ้ย สายผมใหญ่จะไปขึ้นเลยครับ
ขอหมุนนะ เดี๋ยว
ไหน แตกแล้วครับผม สุดยอดปลาตัวแรกในชีวิตเลยครับเท้า
ไป นี่
Rainbow Trout
7 ตัวแล้วของพี่ 4ตัว
ปลาเท้าตัวแรกในชีวิตครับผม
เรา 2ตัว
ครับ
ไซส์ก็ประมาณ 4-5 ขีด
ขาดไป 3 ตัว
7ตัวแล้วเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ถึง
ได้เยอะไป5ตัว
เยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ
ประมาณ 3-4 ขีดนะครับน่าจะได้ตัวนี้นะ โอ้สีสันสวยมาก
ก็เดี๋ยวก็รีบกลับไปที่รถแล้วก็เอาไปใส่ในนั้น
ดู โอ้ยยอด
เฮ้ย
เดี๋ยวสีสันสวยมากอะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องแวะตีแล้วนะไปกะไป
เนื้อสีส้ม โอ้ พี่ยูโดนอีกแล้วครับผม
ตัวนั้นมันโคตรใหญ่เลย
พี่เอาไปทางโน้นไหมน้ำตื้นๆหรือว่ายังไง
มาทางนี้มา
เดี๋ยวมันจะมาพันละโอ้ทำให้กระโดด โน่น
แต่ไม่โดนมันเฉย
ว่าไม่อยากให้มาหาไม้
ฝั่งพุ่นอีกไอ้พุ่น อุ้ยโดนอีกแล้ว
ขึ้นมา
professional จริง ดู
โอ้
กระโดดกระโดด
ยเหี้ย
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ <laughs> มันจริงๆมือสวิง มือสวิง มือสวิงตามแล้วครับ
เอาเฮ้ยมันไปไหน
มานี่พี่ในหน้านะพี่นานละนานละ
จุ่มไว้เลยจุ่มไว้เลย
อุ้ยสีสันสวยงาม โอ้ เป็นปลาน้ำจืดนะ
แน่นอนมากยุ
โล
วัดตัวที่
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ
ตีน้ำใส่หน้ากูอีก
ใจเย็นๆนะครับ ไหนได้ไหม
ได้เฮ้ย
อุ้ยอย่าออกออก
ขอ เดี๋ยว นี่หนึ่งนิดเดียวนิดเดียวแค่เอื้อมแค่เอื้อมฮึบ
ตักดีๆตักดีๆ เอ้
สวย
สุดยอด
เลิก
โอ้หมานจริงพี่เหยื่อทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมนะ ไม่ใช่เหยื่อสดเหยื่อแล้วนะเหยื่อ
ฮะ
สำหรับปลาเท้าเป็นเม็ดสีส้มนะ ยอดจริง
นี่เพิ่งโยนไป
นะคนจะหมานโยนจะได้ก็ได้เนาะ
ผมไม่โดดลึกอะลึกเหรอ
โอ้ย เจ้า วันนี้โดนกันทั่วหน้า
เห็นรูปถ่ายแล้วไม่ค่อยเปิงใจฮะต้องถ่ายใหม่ละ
เหลือคนนี้ครับ
ไม่ค่อยมันไม่เห็นเสื้อหรอกไม่เห็นเสื้อเห็นปลาหลัดมืออย่างนี้หน่อย
เดี๋ยวต้องโดนแล้ว ต้องได้เยอะทุกคนครับผม ตัวนี้ให้พี่จืดเป็นคนเยอะนี
เด็ด
่ เอาให้ได้นะจ๊ะ สวิงแดงนี่บะตัก
เอ้า
ฮะ
ไอ้เหี้
เอ้า
ย
ให้ผมดึงอะไรเนี่ย
โดนเตา
ชอบมากเลยเย็ด
หามากมุกเนี้ย
โดนเตาเฉย
ไอ้เหี้ย ไม่น่าล่ะ
โอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยสงสารมันสงสารมันปล่อย
ทำไงเนี่ยเอาฮาเอาฮาเอาฮาแล้วเราต้องตัดขอเบ็ดออกเลยดิ
โดนเต่าเฉย
ขอเบียด ถ้าจบก็จบเกม game over แล้ว
โอ้
จบเกมเนาะ
ถ้าให้ผมมาจบเกม
โด นเต่าเฉย
ดึงเต่า
ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่วิ่งวะ
ปล่อยนะครับเนาะ
ปลาก็มีเต่าก็มีเหี้ยคนนี้นี่เอง
โอ้ย อุดมสมบูรณ์จริงๆที่นี่นะ
เขาจะเย่อปลาซะหน่อย
โดนแม้กระทั่งเต่า
เนี่ยเท่
ทำไงเนี่ย
ตัดซ้าย
ปล่อยนะครับสงสารปล่อย
ไม่เราจะตัดกา
ไปครับผม
นั่งรถห้ามหลับนะ
กลับฐานทัพของเรา
อะไรอีก ห้ามหลับนะ
เดี๋ยวไปพักผ่อนที่รถครับผม
หลับไม่ให้เอาปลากลับนะ
ไปลุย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 
ไม่ได้เลย
โอ้
หลับ หลับไม่เอา
ยอดประสบความสำเร็จครับผม
แม่งกับ
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
แม่งทิ่มเข้าไปดีแล้วเงี้ย
ตกปลาเท้าที่ออสเตรเลียนะครับ
โอ้โหแม่งรู้เสีย
อุ้ยแอปเปิลปลาเพิ่งเคยเห็น แอปเปิลปลาท่านผู้ชม
เอาไปกินกับไปดองก็อร่อยดองเหมือนไง
ปลาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ไปดองเหมือนดองไง ดองมะม่วงอ่ะ
ครับ
อร่อยมาก
ดูนี่ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ ในกล้องเนี่ย นี่ครับผมแอปเปิลปลาแอปเปิลเขียว เดี๋ยวรสชาติเป็นไง
เดี๋ยววะ มาตันอ่ะ เออเอาไปดอง
ผัดฝาดหน่อย
ไปดองเค็มอ่ะ
เอาไปดองนะ
อะไรหรอกเดี๋ยวจ่านั่นดิ
ปลาเผาสองตัวครับ
อันนี้แม่ลาปลาเผามาเองเลยเนี่ย
ผัวไม่ละ
ผัวแม่ลาเหรอ
เนื้อสดๆปลาเผาสดๆเลย
ผัวแม่ลา
เชฟสูตรปลาเผา
เรื่องการเผานี่ต้องยกให้พี่
มีไข่ด้วยนะครับไข่ ปลาเท้าไข่
ครับไข่ครับผม
นี่เราจังหวะโรยเกลือเข้าไป
เอาไม่ได้เกลือผงชูรสเอ้าหิวเหยื่อแล้ว
เอาจริงเหรอ อร่อยเลยครับงานนี้ เชฟจืดปลาเผาครับปลาเท้าเผา
ครับเอา ก็เผา
เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกัน
พี่บอกตัวนี้อร่อยสุดใช่ไหม ไม่ใช่ปลาเท้าครับอันนี้ปลาเขาปลาเขาแต่ว่าเราอ่ะกินปลาเขาครับไม่ใช่ปลาเท้า
ปลาเขา ปลาเขานะ
ปลาเขาเราเท่
ทำสิ โอ้ยต้มยำปลาเท้า
ไม่ใช่ห่อเหมือนห่อหมก
ห่อหมกเหรอ
ใช่คล้ายๆ
โอ้ย
คล้ายๆอ้อ
เชฟวิเชียรครับผม รับรองความอร่อย อุ้ยปลาเผา หายแล้วจะเผาจริงๆ ปลาเท้าย่างปลาเท้าเผาครับผมสองตัว เดี๋ยวรอ สุกผมจะเปิดให้ดูนะว่า
แป๊บเดียว
เนี่ยตัวนี้ตัวบ้างหรือไม่บ้าง
ตัวนี้บาวเท้า
ว้าว
โอ้ย
ตัวบ้างแล้วว่ายศมียศอะดิ
บ่าวเท้าไง
มียศอะดิ
ดูเนื้อครับผม
สามบัง11
โอ้
ดูดิ โอ้โห
โหย เท้าสดๆนะ
ว่าง สุดยอดอ่ะ
ย่าง
นี่ถ้าแม่มายิ่งไปใหญ่แล้วนี่แม่ลาแล้วนี่
พ่อเลยต้องทำเอง
ห่อหมกปลาเท้าครับผม
ใช่ถ้าแม่มาเนี่ยกูสบายไปแล้ว
เอาแจกแจก
เชฟใหญ่เรา
เอาไป
นึ่งข้าวเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่ไหน อุ้ยเคียตะคิวแดกตะคิวแดก
ร้อนร้อนร้อน
เอาไปครับไปปลาร้อง
โอ้โห
เอา
หมดแล้วเหรอให้ขึ้นเลย
ใช้มือถือว่าสุภาพ
อ๋อ อ่ะ
ทุกคน
ข้าวมาแล้วกันข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เอาเหนียวฮ้อนมาแล้วครับ
เสิร์ฟถึงปากอ้าเลยกัน
ถ้วยข้างหลังพี่เชียร์
ดูเนื้อ
เนาะ เอา
โอ้โห
แจกครับผม
แจกถ้วยแจกจานครับกำลังมัง
หวานมันมากมาก
ชวบ
เป็นพิธีออกดี
ขนาด
ชวบ
ยอด
ๆออกดี
ทาง
บักนาวอยู่ไหนบักนาวต้องบีบห้ามก่อนนะ
หนึ่งกล่อง
แจ่วมีแจ่วนะ
ยังไงวะเนี่ย
หมกปลาหมกปลาโอ้ย
นี่ไง
อ่ะ
ถุงขยะได้มาไหม ครับ
ไม่ได้ นี่ไงก็ถุงมันเต็มไปหมดเลย
บอกแล้วหยอก
กลางไปกลางมาเลย จ่ายไปเลย
เฮอรี่คริสต์มาสนะครับ
เนาะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์เซียนครับผมพาน้อง
โอ้ยเรียกอาจารย์เลยครับเรียกพี่เรียกรู้จักกันเรียกอาจารย์เลยนู่นไอ้จูนู่นพี่ก็
พี่เซียนนะครับพาน้องมาเปิดประสบการณ์
ศึกษาจากน้องมันเหรอ ก็คุยอยู่นู่นไอ้ยูมัน
ขอบคุณพี่ยูครับผมพี่ยูสุดหล่อพี่ชายของเรา พี่ยูสุดหล่อ พาน้องมาเปิดประสบการณ์ใหม่โอ้โหยอดจริง
เยี่ยมมาก สนุกสนาน
แตกแล้ว
ม่วนแต่
ครับผมม่วนมากไอ้นาโบสนะครับ
ครับ
สำหรับ กินรถนาโบสมาด้วยนะ
ครับยินดีครับยินดียินดีนะ
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเลยมาตกปลาเท้าออสเตรเลียนะ
ครับ
ก็พี่ชายสุดหล่อพี่นาจืดนะครับมาด้วยกัน
ตามเรา
โหคลิปแรก ครั้งแรกในชีวิตผมมาเปิดประสบการณ์ตกปลาเท้าที่ออสเตรเลียนะผมอยู่ที่นี่มา9 ปีก็เพิ่งมีโอกาสวันนี้วันคริสต์มาสนะครับ คริสต์มาสวันที่25 ธันวาคม 2021 นะครับผม
อาการเหมือนแบตเสื่อมนะ
อยู่ที่นี่มา 9 ปีเพิ่งมีโอกาสครั้งแรกผม
ไม่แบตแม่งไม่เก็บไฟ
ยอดไม่ผิดหวังจริง ปลาเท้าตัวแรกในชีวิตผม เป็นของขวัญคริสต์มาสแล้วกันนะครับผมปลาเท้าตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมีโอกาสมาอีกเมื่อไหร่หรือว่ายังไงนะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้ามีโอกาสไปหมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลง ให้ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมปลาเท้าตัวแรกในชีวิตครับผม ไซส์ประมาณ 4-5 ขีด
กี่ตัวได้เยอะแล้วใช่ไหม
ไม่ถึง
ได้เยอะเยอะไป5 ตัว
ประมาณ 3-4 ขีดนะครับน่าจะได้ตัวนี้นะ โอ้สีสันสวยมาก
ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปที่รถ
ดู โอ้ยยอด
เอ้ย
เดี๋ยว สีสัน